สวัสดีครับ วันนี้พบกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ในช่วงบ่ายครับ การพยากรณ์อากาศประจำวันวันที่ 30 ธันวาคม 2567 มีอากาศเย็นถึงหนาว โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-18 องศาเซลเซียส การพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ช่วงวันที่ 30 ธันวาคม 2567 มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 11-19 องศาเซลเซียส ช่วงที่ 2 ช่วงวันที่ 4-5 มกราคม 2568 มีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวกลับมีลมแรง โดยลมเป็นลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 26-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 10-15 องศาเซลเซียส สำหรับช่วงนี้ก็ยังคงมีอากาศหนาว ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี สำหรับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน